สวัสดีจ้า มาพามาดูเห็ดปวกอย่าเห็ดโคลน ออกที่ในสวนนะจ๊ะนี่ สวยมากเลยค่ะ ดูดูออกมันออกทุกมือจ้ะนี่พี่น้อง นี่จิ๊ด เฮ้ยมีแมงกินแล้วจ้ะนี่ แมงกินแล้วค่ะ อีก เดี๋ยวหาอีกจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ หามันได้อีกเนาะ หาอีก หาอีกสักดอกหนึ่ง สองสามดอกก็พอแจ่วเลยจ้ะพี่น้อง นี่ นี่นี่นี่ไงพี่น้อง เห็นบ่ ดอกบางไงแล้วจ้ะเห็ดบวก เห็ดโคลน มีแมงกินแล้วจ้ะนี่พี่น้อง มีแมงกินแล้วจ้า หาเยอะน้อยเนาะจ้ะเนาะอะไรอีก ดอกนึง จ้า เจออีกดอกนึงแล้วจ้ะนี่ มีแมงกิน เอาจ้ะ เอาเหมือนเดิม เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ <laughs> สามดอกก็พอแจ่วแล้วจ้ะพี่น้อง มาหาอีกสักหน่อยมาหาอีกสักหน่อย ลำใหญ่ หมดละมั้งนะ มีสามดอกแค่นั้นเลยพี่น้องมึงทรง มีแก้วพอดีจ้ะ สามดอกก็พอดีแก้วเลย มันดอกไงนะจ๊ะพี่น้อง ใจเลยค่ะ นี่ดอกอีก เจออีกดอกแล้วจ้ะ พี่ <laughs> กำลังน่ารัก กำลังน่ารักนะพี่น้อง เป็นออก ออกบริเวณในสวนนะจ๊ะพี่น้องนี่อีกดอกนึงแล้วจ้าพี่น้องนี่อีกดอกนึงจ้ะ ตุปุติปินี่เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง ไอ้แก้วบักใหญ่เลยนะพี่น้อง เห็ดปลวกจ้ะเห็ดปลวก ปลวกจ้านี่จ้าอีกดอกนึงแล้วจ้า อยู่ใกล้ๆกันนี่พี่น้องวันนี้ <laughs> ดูสิดูขาเขาสิเนี่ย ขาบักใหญ่เลย นี่เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะ โอ้ยออกแต่มือหึงบ่พี่น้อง นี่ นี่แต่สีได้เนาะ สีได้พี่น้องแต่สีได้ ขนาดหาซุมือจ้ะเหลือหูเหลือตาอยู่เนาะ มาเมื่อวานนี้ก็เจอไปสามดอก แล้ววันนี้ก็เจอไปอีกห้าหกดอกพี่น้อง แถวแถวนี้นะคะอยู่ในสวนนี่จ้ะพี่น้อง เห็ดปลวกจ้ะเห็ดปลวกตาบไงจ้ะพี่น้อง แต่ดอกไงไปเลยไปเลย